เตรียมงานแฮปปี้เบิร์เดย์ให้พี่สาวนะคะพี่ต้องคนสวยขอให้สวยและรวยมากขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแฮปปี้เบิร์เดย์ทูยูทูเดย์ฟอร์ยูแฮปปี้นิสเดย์แฮปปี้ออนไอแฮปปี้เบอร์เดย์กันใหญ่ละเตรียมงานกันใหญ่ละ ผมให้ดูไอ้เลลี่ด้วยอะไร